จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้มากับเมนูแกงส้มค่ะ ช่วงนี้หมูแพงนะคะ กินปลากันไปเลยค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยกินหมดค่ะ <laughs> นะคะ วันนี้นะคะการจะเอาปลาเก๋าหินปลาเก๋าตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ มาแกงส้มค่ะ ใส่หน่อไม้ดองนะคะ อร่อยๆกันค่ะ แน่นอนค่ะ ปลาเก๋าหินเนาะหลายๆคนก็รู้จักกันแล้วอะปลาเก๋าตัวเล็กๆ ถามว่าตัวมันมันก็ไม่ได้เล็กนะ แล้วมันก็มีไข่ด้วยอ่าหัวเหอเอาหมดคอแต่เกล็ดนะที่ทิ้งไปก็มีตัดคีบตัดหาง แล้วก็ควักขี้ออกนะคะ ที่เหลือเอาหมดเลยค่ะ แก้มเกิ้มเหงือกเหงือกเอาหมดเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดให้ดีเชียวค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นสวยงามนะคะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำประมาณสี่ตัวที่การใช้วันนี้ค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้ดองค่ะ ใส่เหมือดผักนะคะ หน่อไม้ดองเพื่อนซื้อมาปุ๊บ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากต้มเนาะ ก็ล้าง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 ผ่านน้ำสักประมาณ สามสี่ น้ำ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็แกงได้เลยค่ะ หรือใครไม่แน่ใจมีความกังวลไม่ชอบเปรี้ยวมากเนี้ยค่ะ ก็สามารถเอาไปต้ม ต้มน้ำร้อนสักทีหนึ่งนะคะ ต้มให้เดือดๆหน่อย นิดหน่อยค่ะ การใช้หน่อยเดียวพริกแกงส้มประมาณสองช้อน แล้วก็มีกะปิค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ เครื่องปรุงรสนะ ยังจะมีอีกค่ะ ชมตามคลิปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ไปค่ะ ไปแกงส้มปลาเก๋าตัวเล็กๆกันค่ะ ค่ะ มาค่ะ ลงมือแกงส้มอร่อยๆกินกันค่ะ ใส่หม้อตั้งน้ำสักประมาณหนึ่งลิตร ใส่พริกแกงส้มแล้วก็กะปิลงไปค่ะ ละลายพริกแกงส้มกับกะปิก่อนนะคะ ละลายส่วนผสมทุกอย่างนะ ให้มันเข้ากันก่อน โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติเบื้องต้นกันแบบง่ายๆค่ะ โดยการจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ลงไปสักประมาณสองช้อนก่อน เราไม่จำเป็นที่จะต้องปรุงให้เปรี้ยวนะคะ เพราะว่าในหน่อไม้ดองมันมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ยั้งยั้งมือเรื่องความเปรี้ยว เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนลงไปในน้ำแกงก่อนแบบนี้ค่ะ เกลือค่ะ เล็กน้อยนะ แค่ปลายช้อนชาค่ะ การจะเพิ่มความกลมกล่อมให้กับน้ำแกง การจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เอาแค่ความกลมกล่อมไม่ได้เอาหวานนะคะ นี่การจะปรุงน้ำแกงแบบนี้ก่อน วิธีการแกงส้มของการนะคะ <laughs> การว่าการแกงแบบนี้มันสามารถคุมรสชาติได้ง่าย ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ปล่อยให้น้ำแกงเดือดค่ะ หลังจากน้ำแกงเดือดนะคะ ได้ที่แบบนี้เราก็จะมาใส่ในส่วนของปลากันค่ะ เอาปลาใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ปลาเก๋านะคะ ตัวหนึ่งการจะหั่นสองท่อนเนาะ เลยดูว่าเยอะ จริงๆมันแค่สี่ตัว หัวปลานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะคะ เคล้าเกลือสักรอบหนึ่ง ค่ะ หลังจากใส่ปลาลงไปนะคะ ปล่อยเดือดสักพักนึงก่อนค่ะ ให้ปลามันสุกนะคะ ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ กาญก็มีใบมะกรูด กาญก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอม ใครยังไม่เคยกินแกงส้มแบบใส่ใบมะกรูดนะ ลองใส่ดูค่ะ กาญว่ามันหอมดี นี่เลยค่ะ ค่ะ หลังจากปลาสุกระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของหน่อไม้ดองค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม น่ากินมาก มันมีความหอมอ่ะ เออ มันมีความหอม มันมีความแบบว่า มันหอมอ่ะ มันหอมชวนกินอ่ะ นี่เลยค่ะ แกงกันแบบง่ายๆนะ แกงใส่หน่อไม้ดอง เราจะไม่เน้นหน่อไม้ดอง <laughs> เพราะว่าเรามีปลาเยอะ ค่ะ กาญจะปล่อยเดือดสักพักหนึ่งนะคะ สักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะคะ ความเปรี้ยวของกาญยังไม่ได้ที่เต็มที่ค่ะ กาญจะมาเพิ่มความเปรี้ยว โดยใส่น้ำมะขามเปียกลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ประมาณสองช้อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ รสชาติของการฮ่า ได้ที่แล้วค่ะ มีความกลมกล่อมนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาสุกหน่อไม้สุกได้ที่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้เป็นแกงส้มหน่อไม้นะคะ แบบนี้ค่ะ เอาค่ะ ก่อนที่จะเสร็จนะคะ อ้าว เราก็จะมาเพิ่มความเปรี้ยวหอมด้วยมะนาวค่ะ ประมาณสองซีกนะคะ บีบลงไปแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะได้มีความแบบเปรี้ยวหอมนะคะ ชิมรสชาติกันค่ะ เบาแก๊สลงแล้วนะคะ เราเราก็มาชิมรสชาติกันค่ะ อืม ยังขาดความเค็มค่ะ กาญจะใส่น้ำปลานะคะ นี่สักประมาณหนึ่งช้อนค่ะ ลงไปแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ลงตัวมากเลยนะคะ มันจะไม่มีความหวานเลยค่ะ กาญจะไม่ได้เน้นให้หวานนะคะ นี่เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สจ้า ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ แกงส้มปลาเก๋านะคะ โอ้โห ร้อนแรงถึงรสแกงส้มแน่นอนจ้า แกงส้มหน่อไม้ดองใส่ปลาเก๋านะคะ ปลาเก๋าตัวเล็กๆอะค่ะ นี่เลย โอ้ยซื้อซ่ากันทีเดียวเชียวค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ โอ้โห ถึงรสแกงส้มแบบบ้านๆขนาดแท้เลยนะคะ แกงส้มปลาเก๋าใส่หน่อไม้ดองค่ะ อร่อยแซ่บถึงใจแน่นอนจ้า แกงกันแบบบ้านๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ